ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อวิทยาต่อเจริญนะครับ ผมทำสำนักงานบัญชีครับผม ผมเข้ามาร่วมกับ บี เอ็น ไอ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยเจ็ด ครับ ใน chapter บี เอ็น ไอ Heritage สิ่งที่ผมรู้สึกภาคภูมิใจและก็ดีใจมากๆ นั่นก็คือ บี เอ็น ไอ นั้นเนี่ยได้มีการพัฒนาความรู้ผมอยู่มากมายครับ มาอยู่ใน บี เอ็น ไอ นะครับ อันแรกที่ผมได้ความรู้ก็คือการอบรม เอ็ม เอส พี ต่อจากนั้นก็เป็น Advanced เอ็ม เอส พี แล้วก็มีคอร์สอื่นอีกมากมาย บี เอ็น ไอ ให้ความรู้ในการทำธุรกิจ ในการทำการตลาดแบบบอกต่อ ซึ่งเป็นสิ่งใหม่สำหรับคนที่จบบัญชี มันทำให้ผมเกิดการพัฒนาว่าในการที่จะขยายธุรกิจนั้น สำนักงานบัญชีควรจะต้องมีความรู้ความสามารถอะไรบ้าง บี เอ็น ไอ มีการพัฒนาเรียนรู้และก็อัปเดตเรื่องราวของธุรกิจทั้งประเทศไทยโลกและทำการ <coughs> ทำให้ผมเนี่ยมีความรู้ความสามารถในการพัฒนาทั้งอาชีพของผมทั้งเป็นที่ปรึกษาให้กับลูกค้าที่ผมรับทำบัญชีนั้น ได้มีการเจริญเติบโตของของธุรกิจของบริษัทเหล่านั้นนะครับเป็นแนวความคิดที่ทำอย่างไรที่การทำบัญชีนั้นสร้างคุณค่าอะไรให้กับลูกค้าที่เพิ่มขึ้น เป็นแนวความคิดยอดเยี่ยม เกิดจากการที่ บี เอ็น ไอ ได้สอนและนำความรู้ต่างๆของกูรูทั่วโลกมาสอนมาแนะนำปัจจุบันเองนะครับ สิบ กว่าปีเหล่านี้ บี เอ็น ไอ ก็ยังสอนการพัฒนาความรู้อยู่ตลอดเวลาครับ ผมเลยขอขอบคุณครับ โดยเฉพาะคุณปิงนะครับที่นำความรู้จากต่างประเทศมามอบให้ เอส เอ็ม อี อย่างผมให้เจริญเติบโตครับ อยากเชิญชวนนะครับผมท่านใดที่เป็นผู้ประกอบธุรกิจมาเรียนรู้ด้วยกันนะครับ เพื่อพัฒนาตัวเองให้เติบโตขึ้นครับ ขอบคุณครับ